Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ก็สวัสดีนะคะทุกคน สำหรับปีนี้เนาะ ก็จะพาไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ จากปีที่แล้ว ไปเกาะสมุยมาก็สำหรับ Family Trip ของเรานะคะทริปเชียงใหม่นี้ก็มากับเพื่อนๆที่ทำงานเนาะก็เดี๋ยวเราเริ่มกันที่จุด เช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ เครื่อง อันนี้ที่เราจองไว้นะคะเราจะนั่ง Veitjet นะคะเครื่องจะออกเวลาประมาณเจ็ดโมงนะคะในส่วนตรงนี้ อ่า เช็คอิน <laughs> ณเวลาตีสี่สิบสี่ตอนนี้สุวรรณภูมินะคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมค่ะเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมบินเนี่ย อ่า อันนี้ก็รอเพื่อนๆอยู่ค่ะ อยู่รอบๆนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็รอเพื่อนๆเนาะ ต้องเข้าเกตก่อนเครื่องออก สิบห้านาที เราก็จะไปหาที่นั่งที่
เชิญครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ
นั่งได้เลยครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เออ
เลยค่ะเลยค่ะเลยนะคะกระบอกไปเลยบนโต๊ะที่นั่งนะคะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ เอ บี ซี ของเอเดียไทยมือค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม ถึงแล้ว ท่าอากาศยานเชียงใหม่ รอลงจากเครื่อง
ท่านผู้โดยสารคะเพื่อความสะดวกสบายและเพื่อเป็นการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วน และทยอยออกจากเครื่องบินครั้งละ สิบแถวค่ะ กรุณาทยอยออกตามแถวที่ได้รับแจ้งสำหรับผู้โดยสารท่านอื่นกรกรุณานั่งรอจนกว่าจะถึงลำดับของท่าน ขอบคุณค่ะ
เมื่อเราไปถึงสนามบินเชียงใหม่นะคะ สิ่งที่เรา plan ไว้ก็ เราก็จะไปทานข้าวกันก่อนนะคะ ก็ร้านที่เราไปก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ จะเป็นขายพวก เอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือประมาณนี้นะคะ มีเนื้อมีหมู นะคะ แล้วก็จะมีพวกขนมต่างๆ แต่รสชาติคิดว่าน่าจะถูกปากนะคะ อันนี้ก็มื้อเช้า มื้อเช้าสำหรับพวกเรา ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา
ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา มีเรือแล้ว อ๋อขายเวียน เขาทำขายแล้วเนี่ย เออ นี่เนาะร้าน วินอันนี้น้ำไม่มีเปล่า กระท่อมป่ะ นี่ อ๋อ นี่ชื่อ นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาธรรมชาติ อ่า อันนี้อะไรอะเนี่ยน้ำ
เมื่อวานก็ลืม
เหมือนน้ำไม่นี่หรือเปล่า เหมือนน้ำน้ำกระท่อมหรือเปล่าหรือไม่ใช่
ลืมเอาไว้ เจอกันนี่ยังไม่ได้ปล้นกลับมา
นะ
เอากลับมาแล้ว
อ่า นั่งตรงนี้กันเหรอ อ๋อดูบรรยากาศ แล้วก็พอเสร็จจาก ทานอาหารเราก็จะขึ้นแม่กำปองเลยนะคะเพราะคิดว่าถ้าเราขึ้นไปช่วงเช้าคนน่าจะไม่เยอะเพราะวันที่เราไปนี่ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะก็ ยังมี หลายบริษัทก็ยังไม่ได้หยุดนะคะเขาก็ยังทำงานกันอยู่ ค่ะ ก็ไปเมื่อไปถึงแม่กำปองเราก็จะใช้เวลาอยู่ที่นั่นถ่ายรูปอะไรต่างๆนะคะ เดินเล่นชมวิวไหนๆก็มากันแล้วเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็ยังไม่เคยมาอันนี้เราก็มาถึงวัดบนแม่กำปองเนาะป่า
ได้ไหม
อ่านี่ทางลงอุโบสถกลางน้ำเคยมาเมื่อหลายปีละอุ้ย นี่
ตรงนี้
ไปนี้
เจ็บไปนี้ดีกว่า
ไปนี้เดินเลาะน้ำใส
เดินแบบ
เนี่ยมันจะมีสะพานอยู่
มา เดี๋ยวถ่ายให้สะพานยังไง
นี่นี่นี่เอาดอกไม้ไปไหว้ดูสิใช่ไหม
เนี่ยผมว่าเนี่ย
อ๋อ
อ๋อไปไหว้ข้างล่างก็ได้
เราพักก่อน เห็นเขาไม่ไหวกันเราก็เลยเราก็เลย
ไม่ก็
อยากรอเดี๋ยวไม่ทันเขา
เดี๋ยวไปไหว้ข้างล่าง
ไปข้างล่าง
อ่า
ไปทุกคน
อันนี้เราก็จะเดินไปโบสถ์กลางน้ำไปไหว้พระนี่
น้ำแรงด้วยเนี่ย
อ่า ทีมงานก็เดินตามกันมา ใช่ไหมเนี่ย นี่ นี่เราก็มาถึงแล้วโบสถ์กลางน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปดู ไหว้พระข้างในกันก่อน นี่เราก็ต้องเดินข้ามนะคะข้างนี้ นี่ใช้วิชาตัวเบากันนิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ถึงแล้ว อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อด้านในกันนะคะ อ่ามาถึงแล้วสวยงามมากเดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะคะ อันนี้เราก็มาถึงโบสถ์กลางน้ำนะคะที่หมู่บ้านแม่กำปองนะคะเดี๋ยวจะให้ดูวิวเนาะวิวสวยมากเลย โดยเฉพาะน้ำตกเย็นมาก ทริปนี้ก็ไม่มีใครที่เห็นอยู่นี่คือทีมงานเราทั้งนั้นเลยสบายใจ ไม่มีคนนอกเลย
ดีมาก
ใช่
โอ้ย
ไม่ต้องไปพูดถึง
เคยเคยเดินตลาด
ถ่ายรูปไม่เห็นไม่เห็นวิวอ่ะ
เคยเดินตลาดจตุจักรไหม นั่นอย่างนั้นน่ะ เดินเบียดคนนะ
อืม อันนี้เราก็จะเดินลงแล้วนะ มาตรงนี้จุดอันซีนเนาะร้านมังคุดก็เป็น อ่าเราก็จะไปขึ้นรถที่ศูนย์การเรียนรู้ อ๋อ สำหรับคนที่ไม่มีรถมานี่เลยค่ะ นั่งรถ บริการของทางหมู่บ้านได้ อ๋อ ไอ้ตรงมังคุดก็เป็นอ่ะคนจะถ่ายเยอะใช่ เนี่ยเตรียมแล้วเตรียมถ่ายมาแล้วเขาจะขึ้นเย็นๆแต่เขารอมันไม่ได้ อ๋ออันนี้ไฟป่า อันนี้ก็ไม่ใช่ใครนะ ผู้ร่วมทริปทุกคน นึกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะเสื้อสีส้มน่ะ <laughs> นึกว่ามากับทัวร์จีน เราก็จะลงจากแม่กำปองลงจากแม่กำปองเสร็จเราก็จะไปน้ำพุร้อนสันทรายนะคะ เพราะว่าในส่วนตรงนั้นก็คือ เหมือนกับว่าเราจะวิ่งแบบทางผ่านอะเราจะไม่วนไปวนมานะคะ จะวิ่งเป็นวงกลม อันนี้เราอยู่ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะโอ้ นี่ นางแบบ ทุกที่นะคะ อย่าอย่าหงายเงิบไปนะคะนางแบบนะคะอันนี้ อ่า จุดถ่ายรูปข้างในก็มีอีกเยอะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายตอนกลับก็ได้ค่ะ นี่ไง โอ้ ก็จะมีเนาะมีไข่ขายถ้าใครสนใจ มันก็จะซื้อไข่ไปต้มได้ เนี่ย น้ำจะพุ่งขึ้นมาแบบนี้เลย
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say,
อันนี้ก็จะมีวิธีต้มไข่
anywhere.
ที่บอกไว้ นะคะ อุณหภูมิน้ำณจุดนี้ เลย ห้าสิบองศา ลงไปนี่ไม่ต้องพูดถึง สุกค่ะ ไม่ใช่สุกที่ความสุขนะ สุกแบบอาหารเลยอะสุกแบบกินได้ ก็มาดูรอบๆนะเข้ามาที่นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ จะมีแต่กลิ่นไข่ต้มนะคะ อ่า นี่นะคะ กำลังพุ่งเลยอ่ะน้ำพุ แรงดันธรรมชาตินะคะโอ้ เดือดมาก โอ้ พระเจ้า ไม่อยากจะคิดถ้าตกลงไปโอ้ โอ้ แค่เดินเฉียดเฉียดยังร้อนนะคะ นี่ไม่ต้องพูดถึงแช่เลยนะคะ พอเราออกจากน้ำพุร้อนสันทรายนะคะเราก็คิดว่าเราจะไปทานอาหารมื้อกลางวันนะคะ เป็นมื้อที่สอง อันนี้เราก็จะไปทานกันที่ ร้านกระดาษนะคะ ร้านกระดาษนี่ ก็ มีเมนูนะคะ ทั้งคาวทั้งหวาน โดยเฉพาะเค้กนี่ น่าทานมากนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มของเขาก็อร่อยสดชื่น มีหลายเมนูนะคะ เครื่องดื่มใครจะชอบแบบ light ๆหรือว่าจะชอบแบบใส่นม ใส่วิปครีมอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งได้ แล้วเค้กเขาก็รสชาติดีก็จะเป็น homemade นะคะ แล้วในร้านก็จะมี มุมถ่ายรูปเยอะนะคะ คิดว่าน่าจะถูกใจนะคะสำหรับ พวกชอบถ่ายรูปนะคะ แล้วในร้านน่ะตกแต่งในร้านนะคะ ร้านนี้ทำดีมาก ก็จะเป็นเหมือนโทนสีขาว แต่ว่า ในร้านน่ะจะตกแต่งด้วยเป็นกระดาษพับทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา ที่อยู่ในร้าน ไม่ว่าจะเป็นหมี เป็นผึ้ง เป็นยีราฟ เป็นช้าง เป็นลา เป็นกระต่ายอะไรต่างๆ คือทางร้านไอเดียดีมากเลย ก็ทำจากกระดาษทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมื้อที่สองนะคะสำหรับวันนี้ เราก็จะมาทานกันที่ เอ่อ มันเป็นร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อร้านกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลย โอ้ ร้านนี้ดูสวยนะคะ แต่งร้านแบบ โอ้ ดูนะคะ โทนสะอาดสะอาดนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก นะคะ อันนี้เราดูข้างนอกก่อนนะคะ ดูข้างนอกนะคะ แต่งร้านก็คล้ายๆคาเฟ่ทั่วไปนะคะ นี่นะคะ กระดาษ K R A D A S นะคะ ทีนี้เราไปดูข้างในนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง นะคะ อ่า เปิดป้าย นี่ คือ นี่จะมีมุมสั่งนะคะ มีแคชเชียร์มีเค้ก นะคะ นี่ มีมุมถ่ายรูปนะคะ นี่ ในร้านรู้สึกจะตกแต่งด้วยกระดาษนะคะ ทุกอย่างเป็นกระดาษนี่ นี่นะ นี่ก็กระดาษ นี่ก็กระดาษ นะ นี่ก็กระดาษ นี่ก็กระดาษ โอเค สวยเยอะมากนะคะ นี่ นี่ ข้างใน โอ้ มุมถ่ายรูปเยอะ นกฮูกคู่ก็กระดาษ นี่หมาน้อย โอ้ ฟางน้อยนะคะ เราเดินได้ทั่วร้านเลยนะคะ อืม
ตอนนี้ไงนี่มีคนถ่ายแล้วเนี่ย
อ่ะยืนเลยเดี๋ยวหนึ่ง สอง ยืนคู่กันใช่ไหม
นี่นะคะ อ้าวเปิดไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นโซนถ่ายรูปอีกโซนหนึ่งนะคะ นี่ นี่ นี่ซุ้มนี้เลยนะคะ เป็นอุโมงค์นี่เลยค่ะ ถ่ายออกมา
แต่ก็เดินนอกเข้ามา
ค่ะ
เดินย้อนแสง
อืม
แกก็อยู่
สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอาหารอีกทีว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ที่สั่งไปก็จะเป็น โอ้เยอะค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะ
ไม่ work
เดี๋ยวไปพักทานน้ำก่อนนะคะ แล้วเมื่อเราออกจาก ร้านกระดาษนะคะ ก็ได้เวลาเช็คอินนะคะ เราก็จะเข้าที่พักสำหรับทริปนี้นะคะ เราจะพักที่ศาลานะคะ ศาลาเชียงใหม่ก็เราจะพักที่นี่ทั้งหมด สามคืนนะคะ เราก็จะนอนที่ศาลาที่เดียว ก็ริมแม่น้ำปิงนะคะ ช่วงที่มานี่ก็เจอฝนปะปายนะคะ ก็เดี๋ยว สำหรับวันแรกก็น่าจะทริปมีอยู่แค่นี้ แล้วก็ทานอาหารเราก็คงจะทานที่ โรงแรมสำหรับวันแรกนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีแผนจะออกไปไหนนะคะ เพราะว่า ก็หลังจาก ขึ้นเครื่องมาถึงเชียงใหม่นี่ก็ตะเวนมาจนเย็นแล้วกว่าจะเข้าที่พัก ก็ประมาณเกือบห้าโมงได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทานอาหาร ก็จบทริปสำหรับ วันแรกนะคะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.